สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง แจ๊สโพสต์เผยความในใจถึงน้าค่อม เมื่อวันที่ 29 เมษายน 2564 ที่ผ่านมา ลูกสาวนักแสดงตลกชื่อดังน้าค่อมชวนชื่น อย่างไอซ์ ณพัชรินทร์ได้ออกมาอัปเดตอาการของคุณพ่อ ทั้งเพื่อนพ้องในวงการและแฟนคลับ ต่างก็แห่เป็นห่วงและร่วมกันส่งกำลังใจไปให้น้าค่อมเป็นจำนวนมาก เมื่อเจ้าตัวมีอาการอยู่ในภาวะโคม่า อวัยวะหลายอย่างล้มเหลว ร่างกายไม่ตอบสนอง ต่อมาเมื่อช่วงเช้าวันที่ 30 เมษายน 2564 สาวไอซ์ก็ได้ออกมาแจ้งข่าวเศร้าว่าคุณพ่อเสียชีวิตลงแล้ว งานนี้ก็ทำเอาเหล่าคนบันเทิงและแฟนคลับแห่กันอาลัยน้าค่อมเป็นครั้งสุดท้าย เสียใจกับการจากไปที่ไม่มีวันหวนกลับ เหลือไว้เพียงผลงานที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับทุกคน ล่าสุดน้องชายคนสนิทอย่างแจ๊สชวนชื่น ก็ได้ออกมาโพสต์อาลัยรักน้าค่อม บุญกุศลอันใดที่ผมเคยได้ทำมา เทวดาฟ้าดิน ถ้าได้ยินผม ผมขอให้ผู้ชายคนนี้กลับมาด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวพี่ค่อมทุกคน เข้มแข็งนะน้องไอซ์ หลับให้สบายนะพี่ค่อม ขอให้บุญกุศลญาติสนิทมิตรสหายที่ได้ทำมา ส่งผลให้พี่ค่อมอยู่ในภพภูมิที่ดี ผมใจหายจริงๆ รักพี่ค่อมเสมอ รักจริงๆ ทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ด้วย ทางเราก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ